ทุกๆคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถึงมีความกรอบที่คงที่และมีความอร่อยทุกครั้ง ในวันนี้ปุ๊กจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ที่ทำให้การควบคุมคุณภาพของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่เคย สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ การทดสอบในวันนี้นี่เป็นอะไรที่ชวนหิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปุ๊กจะพาทุกคนไปทดสอบความแข็งและความกรอบของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันค่ะ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะชอบทานแบบต้มนะคะ แต่ว่าปุ๊กเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทานแบบดิบค่ะ แบบนี้นะคะ ผู้ผลิตเองหรือว่าผู้พัฒนาเองเนี่ยก็ต้องทดสอบทั้งแบบต้มแล้วก็แบบดิบกันเลย ในส่วนของแบบต้มนะคะ ปุ๊กมีวิดีโอสาธิตการทดสอบให้เรียบร้อยแล้ว แต่จะเป็นในรูปของบะหมี่ไข่นะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยปุ๊กจะพาทุกคนไปทดสอบแบบกรอบกันค่ะ ซึ่งการทดสอบจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้จะมี Bravo Food Texture Analyzer Model TA Pro พร้อมด้วย Load Cell หนึ่ง กิโลนิวตัน และในการทดสอบความกรอบเราจะใช้ three Point Bending Fixture โดยเราจะเริ่มจากการนำตัวอย่างมาวางไว้บน Base Table และจะต้องวางไปในทิศทางเดียวกัน หลังจากนั้นให้เราตั้งค่าใน Black Hole Software และการทดสอบของเราจะได้ค่า Hardness คือค่าความแข็ง และ Crispness คือค่าความกรอบค่ะ Bravo Food Texture Analyzer Model TA Pro เป็นเครื่องทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารที่ตอบโจทย์การทดสอบได้หลากหลาย ทั้งในกลุ่มอาหาร ยา และบรรจุภัณฑ์ เหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมอาหารทุกรูปแบบ เครื่องนี้มาพร้อมกับหัววัดที่หลากหลาย เช่น Three Point Bending ตามที่แสดงในคลิป และหัววัดอื่น ๆ ที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับลักษณะการทดสอบในแต่ละประเภท สามารถทำงานร่วมกับ Black Hole Software เพื่อการอ่านค่าที่แม่นยำ พร้อมฟีเจอร์การส่งออกผลการทดสอบในรูปแบบรายงาน Export Report สำหรับการวิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ที่ช่วยเป็นแนวทางเริ่มต้นการทดสอบ และมีเมนู YouTube ที่ลิงก์ไปยังวิดีโอสาธิตการทดสอบในช่องของ Tech Quality ได้โดยตรง และจุดเด่นสำคัญคือ Black Hole Software ถูกพัฒนาขึ้นโดยทีม อาร์ แอนด์ ดี ของ Tech Quality เป็นซอฟต์แวร์ภาษาอังกฤษที่ใช้งานได้ง่าย ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งและตั้งค่าการใช้งานเองได้ รวมถึงปรับแต่งรูปแบบรายงานให้สอดคล้องกับความต้องการเฉพาะได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดสอบในวันนี้ ปุ๊กเชื่อว่า Bravo Food Texture Analyzer Model TA Pro ของเราเนี่ยจะช่วยให้การตรวจสอบความกรอบของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเรื่องที่ง่ายและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น แบบนี้เนี่ยการควบคุมคุณภาพของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไปใช่ไหมล่ะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สนใจสินค้าหรือสนใจการสอบเทียบเครื่องมือ อย่าลืมโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แป หกแปดเจ็ดแปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นมาหน้าจอของท่านในตอนนี้ได้เลยค่ะ